สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์ พาโชคพารวยค่ะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางฮานอยคัดพิเศษ 6 คู่นะคะ ของวันที่ 4 เดือน 9 2564 มาแบ่งปันจ้า มัดรวม 3 น้อยนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางนะคะ ฟังคำเตือนก่อนจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะปะปนกันไปค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำค่ะ มาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ วันที่ 3 เดือน 9 นะคะ 2564 มัดรวม 3 น้อยนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ คัดพิเศษ 6 คู่นะคะ แอดให้เด่น 7 เด่น 3 เด่น 0 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 5 กับ 4 นะคะ วิ่งรูดค่ะ ส่วนตัวจอ 6 คู่เด่นนะคะ เพื่อนๆจะ 6 คู่เน้นๆนะคะ เพื่อนๆ ก็จะมี 06 71 68 39 25 10 นะคะ อันนี้จะเป็นชุดกันนะคะ พิเศษออก 393 นะคะ เข้าชุดเด่นนะคะ 3 วิ่งรูดนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ เข้า 39 ตัวกลับนะคะ ตัวที่เน้นให้จ้า ล่าง 42 เข้า 4 ชุดรองนะคะ วิ่งรูดจ้า ส่วนตัวเจาะนะคะ หลุดนะคะ มีแต่ 04 นะคะเพื่อนๆจ้าปกติออก 660 นะคะ เข้าชุดเด่นวิ่งรูด 0 นะคะ เข้า 06 ตัวที่เน้นให้นะคะ ตัวกลับจ้า ล่าง 74 สายวิ่งสายรูดมานะคะ 7 ค่ะ ชุดเด่นนะคะ แล้วก็ 4 ชุดรองนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ แอดให้ 71 79 นะคะ ออก 74 หลุดไปค่ะ เข้าเฉพาะวิ่งรูดนะคะ ส่วน VIP นะคะ ออก 811 811 นี้หลุดนะคะเพื่อนๆจ้าแอดให้ 71 18 18 มาอยู่ข้างหน้านะคะเพื่อนๆ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ล่างนะคะ ล่างออก 95 เข้าชุดรองนะคะ วิ่งรูด 5 ค่ะ ส่วนตัวเจาะนะคะ เข้าชุดกันนะคะ 59 ตัวที่เน้นให้นะคะ ตัวกลับจ้า สรุปแล้วนะคะเมื่อวานฮานอยคัดพิเศษ6คู่นะคะของวันที่3ชุดเด่นวิ่งรูดนะคะมา7 3 0นะคะชุดเด่นค่ะ ชุดรองก็จะมี5กับ4นะคะวิ่งรูดที่ให้เมื่อวานแตกหมดเลยนะคะเพื่อนๆจะสายวิ่งสายรูดนะคะส่วนตัวเจาะนะคะเข้า39นะคะตัวกลับตัวที่เน้นให้นะคะเพื่อนๆจะ3993นะคะ ส่วนปกติเข้า06ตัวกลับจ้า แล้วก็ VIP นะคะ เข้าชุดกันนะคะ59ตัวกลับจ้าแต่ตัวที่เน้นให้นะคะ5995จ้ะก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ ฮานอยคัดพิเศษนะคะ6คู่ของวันที่4เดือน9 2564นะคะมัดรวม3น้อยวันนี้แอดให้เด่น4เด่น7นะคะตัวรองก็จะเป็น2วิ่งรูดนะคะสามารถนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะก็จะมี74 39 78 54 24 37นะคะตัวที่ชอบก็จะมี74 39 54 24 37นะคะชอบทุกตัวค่ะเพื่อนๆจ้ะแต่ว่าแอดเน้นให้นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี28 95 26 38 60แล้วก็21นะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะแนวทางตัวเลขมาจากการคำนวณอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเพื่อนๆจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ